พันธกิจคนหูหนวกเชียงใหม่เสนอ มานาภาษามือ สวัสดีครับ ผมพงศักดิ์วัชระสัมพันธ์กุล วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่น่าสนใจในพระคัมภีร์ศาสนาคริสต์ ในตอนนี้เราเสนอหัวข้อ การแย่งชิงสิทธิบุตรหัวปี บุตรหัวปีหมายถึง ลูกคนแรก หรือลูกคนโตนั่นเอง ในพระคัมภีร์ศาสนาคริสต์ บุตรหัวปีมีความสำคัญอย่างไร ทำไมต้องแย่งชิงสิทธินั้น เริ่มต้น เรามาเรียนรู้คำศัพท์คริสเตียนที่ใช้ในตอนนี้กันก่อนนะครับ แนะนำคำศัพท์ภาษามือคริสเตียน คำศัพท์ สิทธิ บุตรหัวปี เอซาว ยาโคบ ลูกแฝด พิเศษ พี่ชาย น้องชาย อวยพร ขายให้ แผนการ สำเร็จ แอบฟัง ปรารถนา ตาพร่ามัว ต่อรอง เมื่อเราทราบคำศัพท์แล้ว เราจะนำทุกคนเข้าสู่คำถามและคำตอบของเราในตอนนี้นะครับ คำถาม เอซาวและยาโคบคือใคร คำตอบ ในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก บอกให้เรารู้ว่า สองคนนี้เป็นลูกแฝด ที่เกิดจากเรเบคาภรรยาของอิสอัค พี่ชายชื่อเอซาว น้องชายชื่อยาโคบ พ่อรักเอซาว เขาเป็นนายพรานตัวใหญ่ ตามตัวมีขนดก แต่แม่รักยาโคบที่ตัวเล็กกว่าแต่มีความฉลาด คำถาม สิทธิหัวปีคืออะไร คำตอบ ในสมัยนั้น ลูกชายคนโตจะได้รับสิทธิ์ของบุตรหัวปี คือจะได้มรดกจากตระกูลเกือบทั้งหมดมากกว่าน้องชาย ซึ่งสิทธิพิเศษนี้จะได้รับการอวยพรเป็นพิเศษด้วย ซึ่งการอวยพรจากพ่อผู้ให้มรดกนั้นสำคัญมาก เป็นเหมือนการยืนยันการรับมรดกของบุตรหัวปีอย่างถูกต้องสมบูรณ์ คำถาม การแย่งชิงสิทธิบุตรหัวปีเกิดขึ้นอย่างไร คำตอบ วันหนึ่ง เอซาวไปล่าสัตว์กลับมาเหนื่อยและหิวมาก เขาจึงขอซุปที่ยาโคบต้มเพื่อกินให้หายหิว ยาโคบจึงต่อรองว่า ถ้าเอซาวกินต้องขายสิทธิบุตรหัวปีให้ยาโคบก่อนจึงจะกินได้ เอซาวจึงบอกว่าตอนนี้เขาหิวจะตายแล้ว สิทธิบุตรหัวปีไม่มีประโยชน์ถ้าต้องตาย เขาจึงขายสิทธินั้นให้แก่ยาโคบเพื่อแลกกับซุปถ้วยหนึ่ง เมื่ออิสอัคแก่ลง และตาพร่ามัว ถึงเวลาให้มรดกและอวยพรกับบุตรหัวปีแล้ว จึงสั่งให้เอซาวไปล่าเนื้อและทำอาหารอร่อยๆมาให้ เพื่อจะได้อวยพรเอซาว เรเบคาแอบฟังและปรารถนาให้ยาโคบรับพรนั้น จึงได้คิดแผนการให้ยาโคบแย่งสิทธิบุตรหัวปี โดยการปลอมตัวใส่เสื้อผ้าของเอซาว และหุ้มตัวด้วยหนังแพะ ให้มีขนดกเหมือนเอซาว แล้วนำอาหารไปให้พ่อ จากนั้นอิสอัคจึงได้อวยพรยาโคบ เพราะคิดว่าเป็นเอซาว ยาโคบจึงได้รับสิทธิ์บุตรหัวปี แผนการของเรเบคาจึงสำเร็จ สรุป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะเอซาวดูถูกสิทธิ์บุตรหัวปีของตนเอง ว่าไม่สำคัญเท่ากับชีวิตของเขาที่กำลังหิวตาย และได้แลกสิทธินั้นเพื่อจะได้ซุปถ้วยเดียว จึงทำให้เขาไม่ได้รับการอวยพรจากพ่อของเขา และไม่มีสิทธิ์ในมรดก ตอนต่อไปเรายังมีเรื่องดีๆที่มีสาระความรู้มาแบ่งปันกันอีกมากมาย อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ สวัสดีครับ